เบิงเบิงเบิงผ้ามาหน้า ไม่ไป โอ้ แรงขนาด เฮ้ยตกตกระวังล้อตกฝั่งนู้น โอ้ โอ้ ขากแน่ อืม ควันกุบ โอ้ยขากหลาย พามาหน้าเด้ พามาหน้าเลยพามาซิ่ง โอ
โอ้ยบ่ได้
้ โอ้ยหน่อย
ขับ เบาๆได้ที่ไหนดูถนนมันนี่ลื่น
อืม
ดิฟดิฟโชว์หน่อย
รีบโชว์ โอ้ลูกชายอยู่ก็สิมากแห้งก็สิมากหลายค่ะลูกชายจะอยู่ คักแน่ เอ้ย
ดูทาง
อืมทาง ต้องมาถมอีกเลยเนี่ย ต้องถมดินอีกทางบางงามมือเขางามค่ะ
เออ
แล้ว โอ้
อีกกี่วันได้เกี่ยวเนี่ย
หอด ตาว่าหอดสิ้นเดือนบ่บ่หอดดอกมั้ง บ่หอดสิ้นเดือนดอก
ประมาณนั่นแหละประมาณสิ้นเดือนนั่นแหละ
บ่
ไปทางไหนบ่
ไปทางนี้บ่บ่ไปบ่ได้ตาว่ามันเละตา
แม่นบ่
โตกกันแท้หน้าลมมื้อเช้า
บ่
อืม
โอ้ได้ถนนยังใหญ่เลยที่นี่เนาะ
เบิ่งอ่ะบางไงแล้วมันไปไปหน่อยอยู่มองหันแหละ
เจ๋ว เจ๋วเลย
อืมเทศบาลปัจจวัฒน์นั่นนี่ทำถนนให้
โอ้ยเป็นนายกนี่แหละทำเนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแกน่าจะลงไอ้นั่นให้
อือหือ
ลงหินคุกลงคอนกรีตให้แน่นอนเลย
อืม
เดี๋ยวถามช่างหลังดู เออเมืองทางเนี่ย เมืองเขาเขาตีก็เขาไม่ได้เขาเลยเบิ่งมิตรหยา
มันสูง
ฮะ
มันสูง
สูงเหรอ
แต่ก็มีน้ำอยู่ดีเนาะ
ปลูกว่าได้แม่นเดี๋ยวเบิ่งน้ำเต็มเลย เขาปลูกว่าได้คือเฮาเฮาปลูกได้นี่ น้ำก็เต็มร่องนา นี่มันมาเล็กตรงนี้แหละนี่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 มันต้องถมเข้าป่าบัวอีกเนาะ
ไม่เล็กเท่าไหร่หรอก
ฮะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เหรอ แต่ว่าไม่ได้ดันใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยชักจะใส่ทำไมรั้วเนี่ย เนาะ
ต้องแกะออก
เกะกะมันมีสาอยู่แล้วมาใส่หนังรั้วนี่โอ
ใช่ ก็เขากลัวคนอื่นตกสระ
้ เนาะ
กลัวคนอื่นมองไม่เห็นสระเรา แดนตาโลกแดน ลอย อู้ ร้อนมาก ไปแล้วค่ะพี่น้อง
เพราะแม่นนาเฮาได้นี่
เออ
นานี่อยู่ธกสเรามันดิ อยู่ธนาคารนี่
แม่นหน้าอยู่ธนาคารธกสไรอยู่โอดีบุญ
อืม
หน้านี่อยู่โอดี <laughs> หน้าส่วนส่วนนั่นหน้าสุรินทร์อยู่ทอยู่ธกส
อันเดียว
เตใบเดียวเต
ใบเดียวก็ที่เฮาซื้อเฮาบ่ได้เอาเขาดิ
อ๋ออันใหม่ล่าสุดบ่ได้เอาเข้า
อืม
เออ เฮ็ดกำแพงไงเลย เสียดายแต่อันนี้แหละบ่มีเงินซื้อไว้สมัยนั้น พี่น้องขายราคาก็บ่แพง ฝรั่งมาอยู่แล้ว
ถมที่สูงเกิน
อืม คิดว่าอยู่ใกล้นาไงเขาเลยถมสูง จับพัดจับถูเลยมาหน้าน้ำเสย
กำลังล่างรถ
<laughs> ล่างหลางรถจะไปเอารถดิ
เอาแมคโครมานี่
ไปเอาแมคโคร
มาร์คทูมาร์คทู
อืมมากทุก
อันไหนซื้อมาร์คทูนานแล้ว
อืม
อู้เดือนนี้เราขายไปกี่คันแล้ววะ
ซื้อ จักแล้ว
สอง
นับเบิ้ง
โอ้นับ
ขายได้จักขั้นแล้ว
กี่คัน สามตี สามคัน ไปนู่นอันนี้ไปนู่น
นี่เกี่ยวเข่าแล้วมัน
เออไปใต้
เออ
ของที่จริงเขาตอนนี้เขาเกี่ยวต้นนี้เข้าเบากว่านี้
เขาเบาเขาเกี่ยวแล้ว ไปตากบ้านเขาหน้าบ้านเขาเมื่อกี้เมียฝรั่งเงิน
<coughs> เข้าเบา
ทางดีบ่แล้ว เนี่ยทางเขาลาดยางให้หมดแล้วแล้วจะทางไปหน้าเฮาแหละ
อู้ตอนใดคนกรีดแจ๋วเลยเนาะ
แจ๋วเลยแล้ว บ่เอาคอนกรีตก็เอาลาดยางสิก็ได้
คนกรีดเสียว
อืม
ราคาเพิ่มอีกนี่มัน
เพิ่มแล้ว
ประเมินราคา
ได้หลาย มีทางดีเข้าไป เบาเบาเบา สิออกไปจังโมงนี่
บ่าย บ่ายโมง
ออกไปโมงเนาะ อืม
บ่ายโมงถึงคนชัยเท่าไหร่
บ่ายสอง
บ่ายสอง ออกไปบ่ายโมงครึ่ง
ไปรับลูกบ่ายสองครึ่ง ดีแหละวันนี้ให้เบิ่งดูแลลูก วันนี้มีภารกิจด่วนอีกเลยบ่ได้ไปนอนลูกนำ เลยต้องกลับบ้านมานอนบ้านกัน
เช่ากี่เดือนน่ะนะ
ฮะ เช่าลูกเรียนจบมสาม
ฮะ
ลูกเรียนจบมสาม
จบตอนไหนอ่ะ
อีกสี่เดือนพอ
สี่เดือน
แมน
โอ้
สี่เดือน แล้วประกาศหอดจากกุมภามีหน้าเบาๆกะอาจจะกลับบ้าน ช่วงเขาอันนั้น้
เช่ายังโดนแท
หนังสือสอบ
อยู่บ้านดีกว่า
ช่วงนี้ งานช่วงนี้งานหลาย ช่วงนี้งานลูกหลายด้วยโตนมันเลยผ้าอยู่พุ่น มีทางลัดอย่างดีเลยเด่น